รถบิดบ่ออก ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอหย่างมา ว่าแล้ว มันตรงนี้ Yamalube พรีเมียม เอ ที พัทเอ้า เอาไปใส่ Yamalube พรีเมียม เอ ที พัทน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น คิดค้นและทดสอบกับเครื่องยนต์ยามาฮ่าโดยเฉพาะใส่แล้วเครื่องเร่งดีบ่อืดเผาไหม้หมดจด ซอยระบายความร้อน ป้องกันสนิม ลดแรงเสียดทาน ป้องกันการสึกหรอในทุกสภาวะ และเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ จำไว้เด้อ Yamalube คือน้ำมันเครื่องแท้ยามาฮ่า หาซื้อได้ที่ศรีสะเกษกิจเจริญไทยทุกสาขา